โอ้ ในที่สุดก็สำเร็จแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ปลาทูปลาทู โอ้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ
ครับท่านผู้ชมก็มาเจอกับผมเช่นเคยนะครับ Pharn Diving ครับ ครับสำหรับภารกิจในคลิปนี้นะครับ มี FC ท่านหนึ่งขอร้องผมช่วยทำคลิป ยิงปลานัดเดียวได้2ตัวครับ ซึ่งภารกิจในคลิปนี้ ผมคิดว่าภารกิจค่อนข้างจะยากมากครับ เพราะแต่ละครั้ง ผมเจอ2ตัวก็ส่วนมากปลาจะไม่เข้ามาซ้อนกันครับ เลยทำให้ยิงได้แค่ตัวเดียวครับ ครับสำหรับภารกิจในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดตามคำขอครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะครับ Pharn Diving ครับ ภาพใต้น้ำเลยครับ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ โอ้ ในสุดก็สำเร็จแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ปะทูปะทู โอ้ ยอดเลย สำเร็จแล้วครับ <laughs> โอ้ จะได้ ยอดสุดยอด ครับท่านผู้ชม สำหรับทริปนี้นะครับ ไม่เจอแดดอีกแล้วครับท่านผู้ชม ฝนก็ มืดอีกแล้วครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง พายุเข้าครับท่านผู้ชมเลยทำให้บางทีก็แดดบางทีก็ฝนตกครับ แต่ทริปนี้ไม่เจอแดดอีกแล้วครับ เดี๋ยวพักกันก่อนครับท่านผู้ชม ยิงมา เกือบจะ2 ชั่วโมงแล้วครับ คุณฮันเตอร์ยังดำอยู่ตรงนู้น ว่าไงคุณฮันเตอร์ ฮะ เจอไหมปลา <laughs> สุดยอดเลยคุณฮันเตอร์ น้ำจะ ใส ตรง ช่วง ข้างบนครับท่านผู้ชม ช่วงข้างล่างถ้าน้ำลึกก็จะขุ่นจะมัวครับท่านผู้ชม สำหรับทริปนี้ผมจะ ดำ ตรงกลางอ่างทั้งหมดเลยครับ จะไม่เข้าป่าไปดำ ในสลายครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราพักกันสักหน่อยแล้วเดี๋ยวลุยกันต่อเลยครับท่านผู้ชม Let's go ครับท่านผู้ชม ขึ้นแล้วครับสำหรับทริปนี้ มาทำภารกิจ ยิงปลานัดเดียว2ตัวครับ เกือบจะทำภารกิจไม่สำเร็จครับท่านผู้ชม มาเอาตัวรอดเกือบจะนาทีสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม มาดูผลงานในทริปนี้ครับ ผมกับคุณฮันเตอร์2คนครับท่านผู้ชม ยิงปลานิลมา เกือบจะ20แต้มครับ ปลานิลล้วนๆเลยครับท่านผู้ชมทริปนี้ครับ ไม่เจอ ปลายี่สกเลยครับทริปนี้ครับ สำหรับทริปนี้ก็ อากาศ ไม่เป็นใจเลยครับท่านผู้ชม ไม่มีแดดเลยครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็ มีคลิปสั้นๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ Pharn Diving ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ